การทานอะโวคาโดนะครับมีผลช่วยลดน้ำหนักหรือเปล่า อันนี้เป็นข้อสงสัยของมือใหม่ในการลดน้ำหนักหลาย ๆ ท่านนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราเข้าไปดูตาม IG ตามคลิปต่างๆของอินฟลูเอนเซอร์นะครับ สายฟิตเนส สาย healthy เนี่ย มักจะมีอะโวคาโดอยู่ใน เมนูที่เขาทาน จนทำให้บางท่านคิดว่า เอ๊ะถ้าเราจะลดน้ำหนักเราต้องทานอะโวคาโดนะ หรือว่าอะโวคาโดมันมีสารอะไรช่วยลดน้ำหนักนะครับ ในการศึกษาของคอนเชโจนะครับในปี 2022 นี่เองนะครับ ศึกษาแบบ systematic นำงานวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวกับอะโวคาโดและการลดน้ำหนักนะหลาย ๆ งานมาวิเคราะห์นะครับเขาพบว่าอะโวคาโดเนี่ยไม่ได้มีผลในการลดน้ำหนักนะครับ แต่ในทางตรงข้ามก็ไม่ได้มีผลให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน ทั้งนี้นะครับอะโวคาโดก็ถือว่าเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะครับที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลาย ๆ ด้าน ถ้าเราชอบทานนะแล้วก็มีงบนะครับก็ทานได้ แต่ถ้าไม่มีงบมีปัญหาเรื่องเงินก็ไม่จำ